ครับทุกคน อยู่กับผมอีกแล้ว ใครที่ฝนตกก็ขอโทษด้วยเพราะว่าบ้านผมเนี่ยฝนตก โอเค การเปลี่ยนชื่อเราครั้งที่สอง ว่าผมว่าคาวบอย แฟมิลี่เนี่ยมันดูมันออกไปทางแนวเกย์นิดนึง ว่าใครเคยเห็นคาวบอยเอ็ดดี้บ้างครับนั่นแหละ ผมก็เลยกลัวว่าจะมีการดราม่าคือ ผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็น Noob Gaming แทน ผม <coughs> สงสัยว่าเอ้าเปลี่ยนทำไมล่ะพี่ เพราะกลัวมันแบบติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็เลยเป็น Noob เปลี่ยนเป็น Noob Gaming ครับ ซึ่ง Noob Gaming เนี่ยก็หมายถึงกากเกมมิ่งนั่นแหละครับ หรือเกมหรือขากนะครับ นี่ผมตั้งชื่อนี้ไม่ใช่เพราะว่าผมด่าตัวเองนะ โมไม่มีอะไรจะ นั่นแหละชื่อช่องตัวเองอะผมเลยจะชื่อว่า Noob Gaming แล้วภาพผมเนี่ยจะเปลี่ยนจากคาวบอยเป็น เบ Noob ด้วย ไปเดี๋ยวผมจะมาสอนที่การนะครับ เปลี่ยนช่อง ครับ แต่ผมจะไม่แสดงการใน YouTube ให้ดูนะครับ เพราะว่า มันจะอัดไม่ได้ครับ ผมแป๊บหนึ่ง <coughs> ผมไม่ได้ไอไม่ผมไอนะครับ แต่ผมไม่ได้เป็นโควิด ครับ พี่ผมไปตรวจมาไม่ได้เป็น ครับ โอเคผมขอกรุณาเปิดคอมก่อนโอเคไปเจอตอนที่ผมเข้า Google เลยกันบาย โอเคครับ <coughs> ผมขอคอมผมโหลดเสร็จแล้ว ผม แสงมันดูจ้ากันมา ขอโทษนะที่แสงมันจ้า ไม่เป็นไรครับ ทุกคนนะครับ นะครับ มันอยู่ใต้ล่างครับ ไม่เห็นหรอโอเคไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับเข้ามาเลย ผมก็ไม่รู้ทำไมแสงมันจ้าเหลือเกิน ใคร ถ้าทุกคนได้ยินเสียงผมตกถ้าทุกคุณไม่ได้เสียงตกแล้วก็เดี๋ยวผมจะเงียบไปฟังดู ฝนตกไหมล่ะ ครับผม <coughs> ใครสงสัยว่าทำไมเรา ผม ไม่อ่าน Roblox สักที ไม่ว่างจริงๆผมว่าจะอ่าน iPad 1-4แต่ผมชอบกดผิดไปกดปุ่ม ยก X ไปกดปุ่มสีแดงครับตรงกล้องอ่ะนั่นแหละครับผมก็ กดผิดเลย นะ อย่างแรกครับนี่คุณเขียนว่า Roblox บอกครับแล้วก็ เขียนว่าภาพไปครับ ผมนี่ภาพ แสงมึงจ้าไปไหนวะ แสงทำไมมันจ้าเหลือเกิน อุ้ยผมขึ้นสวรรค์แล้ว เย้ขึ้นสวรรค์พี่ ขอโทษเราที่แสงมันจะตั้งผมขอตอบไปตอนที่ผมเขียนเสร็จเลยแล้วกัน อ่ะนี่คือภาพนู้ภาพที่ผมได้ร่างสรรค์ขึ้นมา ครับโอ้เฮียคืนนี้ขึ้นมาอีกแล้วโอเคมันจะมีหลายรูปครับ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้พอตเตอร์ครับไม่เกี่ยว นูที่ผมน่าจะเอาน่าจะเป็นนูผมขอหาดูหน่อยว่านูคนไหนที่ผมควรนะ เดี๋ยวพวกอาจจะไม่เห็นภาพนะแต่ผมงงตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหกูเห็นแล้วกูอยากตายเหลือเกิน นะครับป้าดีเลยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมผมพิมพ์นู้มันมีแต่มีเวโคดขึ้นมาด้วยวะ โอเคผมดูอะไรเราเนี่ย ผมรีบเปลี่ยนก่อนดีกว่า เพราะว่าภาพนี้ครับมันดูดีก่อนแล้วคุณก็ถ่ายรูปไปครับแต่ก่อนแล้วคุณกดใน YouTube แล้วก็ กดที่หน้าช่องคุณแล้วคุณก็จะเข้าช่องคุณแล้วคุณก็ ไอสัตว์ฝนตกไม่เป็นการที่ดีมากเลยแล้วตัวนี้ก็จะยิ้ม ยิ้มแบบรอยยิ้ม โอ้ตัวนี้ผมเคยดูแต่ผมเอาอันนี้แหละครับ ให้คุณถ่าย รูปมันครับโดยที่เป็นแบบนี้ นี้เลยครับผมว่าได้ไงพี่ ไม่ต้องห่วงครับ โอเคก็จบแล้วครับการประชาสัมพันธ์ นี่ว่าผมเปลี่ยนรูปภาพช่องครูรอบที่2ครับเดี๋ยวผมจะอัด Tower Defense หลังจากที่ผมทำนี้เสร็จโอเค bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราใหม่ และผมจะเปลี่ยนช่องว่า Noob Gaming นั่นแหละครับ bye bye เย้